มันเกิดอุบัติเหตุ คิดว่าคงเป็นไม่เยอะไง กลับมาได้ 27 วัน พอดีวันนั้นนี้ ลูกน้องไม่ได้มา คนก็มาซื้อปุ๋ย เราก็ต้องไปยกให้เขาใช่ไหม คืนนั้นน่ะนอนไม่ได้เลยนะ มันเจ็บมันปวดในหน้าอกเนี่ยหมดเลย ต้องก่อนที่จะผ่าตัดต้องเข้าอุโมงค์ก่อนนะตอนนี้ก็รู้ว่า ซี่โครงเนี่ยมันหัก5ซี่ ปอดทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยมันก็ช้ำเยอะคือเลือดมันคั่งอ่ะ ผ่าก็ต้องผ่านะหมอ ผมก็กลัวเหมือนกัน <laughs> ฝากชีวิตไว้ด้วยนะหมอ <laughs> หมอไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอทำให้ไม่ต้องกลัว หมอก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วนะ ต้องไปอยู่ห้อง ICU นะสัก 3-4 วัน 5 วันอะไรประมาณนี้นะครับ เอาขึ้นไปห้องพักฟื้น ก็ไป นอนรักษาอีก เป็นเดือน แผลก็ดีขึ้น ใช้เวลานานอยู่แล้วเบ็ดเสร็จแล้วเกือบ2 เดือนนะ ตอนนั้นก็แย่เหมือนกันเพราะว่า มันเจ็บแผลในหน้าอกเนี่ยมันช้ำเยอะอะ หมอบอกให้ทำกายภาพบำบัดก็คือจะมีเจ้าหน้าที่เขามาทำกายภาพบำบัดให้หมอบอกว่าถ้าปล่อยอยู่เฉยๆ ประเดี๋ยวหน้าอกมันแฟบแล้วก็มันจะเหนื่อยจะหายใจลำบาก ครั้งแรกๆยังไม่กล้าทำยังไม่กล้าหยิบกล้าอะไรทั้งสิ้นแล้วมันเหนื่อยไง หมอว่าตอนนี้ไม่ค่อยเหนื่อยแล้วใช่ไหมบอกใช่ไม่ค่อยเหนื่อย แต่ว่าดูผลเอ็กซเรย์แล้วอะไรแล้วก็ปกติดีแล้ว โอ้ย พ่อแม่เรานะให้กำเนิดมาเนี่ยนะ เป็นบุคคลที่หนึ่ง หมอเนี่ยเป็นบุคคลที่สองเลยนะ หมอรัฐเนี่ยเราก็เอาใจดีมากเลย บอกว่าถ้าไม่ได้หมอรัฐเนี่ยใครๆมาดูทั้งคนแล้วว่า ผมเนี่ยไม่ได้กลับบ้านหรอกเพราะหน้าตามันถอดสีไปหมดแล้ว ไม่ลืมบุญคุณหมอรัฐเลย <laughs> ให้กำเนิดเป็นคนที่สอง ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลเอาใจทุกอย่างไม่ว่าจะเช็ดเนื้อเช็ดตัวทำความสะอาดอะไรต่ออะไร ป้อนอาหารนะเรียบร้อยละเรียกว่า ลูกๆไม่ต้องห่วงเลยอ่ะ คือเขาบริการได้ดีมากเลยที่เนี่ย เขาทำได้ละเอียดดีมากเรื่องการผ่าตัดเรื่องอะไรเนี่ยนะ เราไว้ใจได้เรื่องแพทย์ที่รักษาเนี่ย ส่วนมากจะเป็นแพทย์เฉพาะทางดีแล้ว เรียกว่ามาที่เนี่ยหมดห่วง